สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกเกิดเหตุอะไรขึ้นกับ เกิดเหตุอะไรขึ้นกับน้าแตกับย่าอาชิ
ไม่รู้ไม่รู้ดูดู
ไปดูดีกว่า
ไม่รู้ดู
ดูเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้น ทำไมทำไม น้าแตถ่ายต้นไม้ แล้วย่าอาชิถ่ายน้าแตทำไม
ได้ไม่มีเปิดคีนี่
อ่า อ๋อ โอ้จะมันเกิดอีหยังขึ้นดอกเนอข่อยนอนเฮาก็ตื่นหลด
โอ้บ่ได้มาจากกรุงเทพเนาะ
อุ้ย
เป็นพายก้มหน้าไปสู้ไปสู้
ไปขุดจิรอมาป่น
อ่ะ น้าแต
เชมเด้
ป้าแตนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้ยายก็ได้เมื่อวานนี้ได้ยินว่าแสนแตก
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มันตั้งว่าพระแวะ
ได้ยินว่าแสนแตกเมื่อวานนี้ อาจจะมี
นี่ในถุงนะมีมีมีอยู่ในในถุง
วายวายมีอหยังให้ยายสมควรเนาะแสนแตกแสน อ่า
โอ้
นั่นนั่นนั่นข่อยว่าอยู่
โอ้
มันหังมีนะแต่
โอ้
อีหยังซ่องประปาบ่คือขาวขาว
มีนั่นแหละช่องประปา
โอ้ยช่องนั้นมันก็ได้คือพอนี่แล้ว
ช่องผ้า ช่องผ้าป้าแบบนี้อยากได้อยู่อยากรับอยู่กับช่องผ้าป้าเนี่ย
โอ้ยมันคือหกแต่เสียเสียดายเสียดายนี่
เอาเอาหอยแน่หอยแน่เพื่อเทศกับอันนั้นเพื่อเฮ็ดเพื่อสิเฮ็ดกระโปงมะพร้าว
ขั้นก่อนขั้นก่อน
เพื่อสิเฮ็ดกล้วย
ตักน้ำพันตักน้ำ
อ่าย่ายย่ายสิเฮ็ดกระบวย
มันสิเป็นกระบวยให้อยู่บ่นี้ เดี๋ยว
อ้าวนะ อันเมเดย์นี่ก็เอาแต่อัน
อืม
มากลมชาบก้าวขนนไปแล้วนะทำสัญญาให้ดิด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 
หนึ่งสองสามมันนี่
อืม
เอาออกไปเนี่ยเอาไปไปไป
หอยอีนะมันถ่ายสลิงอยู่ประเทศนะนะ แต่ละมือกันเบิ่งมันนะมัน
เขา
แลน
ถ่าย
เลี้ยงหมาเป็นเขาเลี้ยงหมาเด้อก็มันละใหญ่
แลนเองขั้นเขียวเอง
อืม
เทิงแลนเทิง
ลิงงามน้ำนะ
อืม
เขาก็เป็นตะแพงอีกเด้อหนูสาม
เออคุณ
ถ้าตัวดำมันก็แพงกันตัวน้อยเนาะ
ตัวพูนพูน
แรง
แป้งเพื่อให้กินนม
อะไร
ก็กินนมก็ตาก็ตาก็ตาแต่เดิน
ของซักของความ อ้าว
มันหยอกกัน
อืม
อันนี้ยาอันนี้อันนี้นะกาแฟครับมีอะไรนะ กูอยู่ในน้ำผู้เดียว
กาแฟหายมีกากาแฟมีเฮอเลนนำบ่
เออกูอยู่ในน้ำผู้เดียว
มันยายเลนผู้เดียวเพิ่นเพิ่นเป็นเอ้ยโกก
ไปหาเบิ่งเขาม่อนพัดจะให้เขาบอกจริง ไปดับให้มันมาแล้ว ดับดับมามาดับ้ดับมามา
โอ ย
พี่
โอ้
อันวันนี้ไม่ไม่
เอาเมื่อ
แนว
ไม่ซ่อมห้าเมื่อวานเลย
วานนี่
แนวสีสวง
เด้อวันนี้
อืม
แนวสีสวง
เนี่ยอันนี้ตื่นนอนมาแล้วก็อันนี้เด้อของฝากชื่อเจ้า
มันมีพร้อมได้มันมีมี
นี่กะปิ
มีกะปิมีน้ำตาล
นั่งบ่ได้
มีน้ำตาล
อืมมีกะปิมีน้ำตาล โอ้ยสิกินอยู่ดอกจังนอนเดี๋ยวให้มันครบแปลกนึง
อ่ะซ่องผายกับเฉลย
อันเมื่อวานนี่
อี
แน่ขวา
เอา
หยังก่อน
เมื่อเมื่อวาน
ซ่องผาย
กระซ่องคอยแล้วเนาะเขาจับขึ้นมาจะไปซ่องผู้ใด
โอ้บ่แม่นช่องให้ยายบ่
โอ้ย
ให้ยายดีใจเกินแล้ว
อ่ะ
โอ้
นะ
ยหน่อยก็กะสิ
มันจะมาให้ยายยังไงก็เขาจะให้แกเงินอีกล่ะ
อ้าวจะมารู้ว่าช่องอันนั้นแล้วช่องอีหยัง
อ้าว อ้าวก็ซ่องมาดิพีด
มันคือการกับช่องคอยละย่าอา
รอ
ค่าคอมมิชชั่นมาดิพีดให้
ซีเออ
เอามาซ่ามาดิพี่คือเขาเอาเข่าบัญชีแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกเอาเข่าแล้วบ่
อันขอยจะหามีดมีดไปใส่ให้บางหัน
เรื่องค่าคอมนะ
จ้า
มีดไปใส่บางหัน
เราหูหูคอยจะช่องตลอด
โอ
โอ้ยเนาะ
้ยทอดนั่นเถอะ
แม่นบ่ซ่องก็ได้แต่ซ่องก็บ่มีเฮียนเงินเด้อ
อืม
ก็ก็ได้ช่อง
นั่น
เออนี่จิ้ม
นึง แล้วเขา
จิ้ม
อ่ะ
ก็เขาก็เอื้อนนั่นเขาก็เอื้อนประแตนขึ้นไป
เพราะว่าเฮาจะลามไปเผื่อ
เอาให้ข่อยเฮ็ดหยังข่อยกินอิ่ม
หัน
เขาบอก
แล้ว
ยายที่ถือถือให้ข่อยนะ
ตามบุกหุ่มมันก็เห็นลาไปให้บ่ล่ะ
โอ้ย
ปลาตำบักหุ่งอิหยัง
เดี๋ยวเอานมให้หมาหน่อยก่อน แม่แม่ถือไป
เอาอิหยัง
เอาเอานมให้หมาก่อน
อ่ะอ่ะเอานมให้มาอันนั้น
ตำบักหุ่งก็อิ่มแล้ว
ตำบักหุ่งก็นู่นยามตะยามอันนั้นเด้อถามยายเด้อว่าตำบักหุ่งมื้อนี้
กินอิ่มแล้วก็นอนตัวมึง
เบิดแล้ว
หน้าตายโซ่ฝีมือ
ตอนนี้เราก็กอด
โอ้ยหิว
อืมปานเด็กหน่อยเลยละ
มาขูดกินบักพร้าว เอ้าเกิด
หิว
เกิดอะไรขึ้น
มันซองซองไก่ละไหม
ประเด็น หิวใช่ไหม
ยายยายสมควรก็เริ่มทำงานเป็นนะ
ยังทำงานเป็นหรอ
อ๋อ
เป็นแล้ว
ว้าย
โอ้ยต้องต้องมาเตะ
เอานมให้ลูกกินนะ
อืมเอานมให้ลูกกินเอา
ลูกน้อยนอนเป
เอาออกสะก้อนว่างสะก้อนผ้านะ
โอ้ย
อ้าว
โอ้หิวยางแห้ง
เออหิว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 
มันกินตลอดเด้อกินนม
เอา คือเห็นแต่กระติกน้ำ
อืม
เอ้ากับหัวเขาน่ะตายบัง
เชื่อโทรศัพท์มานี่
อะกระติกน้ำอันนั้นกระติกน้ำบ่มีน้ำ
เอาเอาไปให้แน่
เอาเอาจำได้ได้นะเตะอะ
เดี๋ยวมาเลยมาเลย
กินกรอบกรอบกรอบ
เด็กๆกินนมก่อนหิว กินนมก่อน กินให้อิ่มเด้กาแฟกินบาทเดียวเบิดเติบเด้อ เออหิบกินก่อนหิบกินนอน
อ๋ออยากกินกล้อง
อยากกินก้อน หมาหมาท่านสมัย
มันก็สิขึ้นนายมันหั่นล่ะ
อืมมาอยากกินกล้อง
หมาท่านสมัยอยากกินกล่อง
เอาไปเอาไปเอาไป
ว่าแม่นมันอยากกินข้าวบ่เฮ้ย
ฮะบ่ให้กินแล้วเมื่อเช้านี่ มาแรงก่อนก่อนเมื่อเลย
น้าแต่บอกว่ากิน
มันกาแฟกับเจ้าคนแล้วมันถาคิวอยู่
อืม
ตาคิ้วให้น้องอิ่ม
ถาคิวให้น้องกิน
ต้องรอต้องรอ
ก่อน
เออมันบ่มันบ่มัก
ก่อน
เออ
ยากได้มันบ่ยากน้องเลย
ให้น้องกินก่อน
กาแฟบอกว่า กูสิให้สูกินก่อนแต่สูอย่าสูกินเบิด
โอเคเด้อมานี่เด้อ
กูนี่จะมาบ่
โอเคไป โอเคกาแฟกินมัน
เอามันหัว
โอ้ยกะมังหัว
โอ้กันระวังหัวนะว่ากินเบิด
โอ้ยนั่นแล้วบ่ใส่อันนั้น
เด้มันอยากกินน้ำกัน
บัดนี้มันสิยองกันเด้อบัดนี้แก
เริ่มแล้ว
กาแฟนี่กินเยอะนะครับผมกินหลายเพราะว่า
โอ้ยมันก็ตัวใหญ่แหละเนาะ
ตัวใหญ่มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตอนเอามาแรกๆ
ตัวใหญ่มันทองใหญ่
ตอนเอามาแรกๆป้าแตน
เมาเมารถ
โอ้ยเอาขึ้นรถยามันห่อนก็เลยเขาในห้องแอร์
โอ้
อุ้มอย่างดีเรื่องไปข้างมาเมาหาก
เมา เมาปานอันเมาปานบักอัน
หาก เอาขึ้นรถมา เดือนหนึ่งบกเดือนหนึ่งอะกินกินข้าวไปไม่จะหากหากนอน
คุ้มทรัพย์ เออฮะ
หากอย่างเดียว
หากนึกว่ามันสิตาย
ไว้มันสิตาย
อ๋อ
วิทย์เดือนหนึ่งไปเว้ยเบิ่งเนี่ยกินอย่างเดียวกินจนไปบ่ได้กินจนได้ข้าน
ได้ดิ
เออ
อืมท้องเบกยังอยากกินอยู่มากินหลายกินคักกินแน่ วันนี้บรรยากาศดี
อ่ะ
ฝนตกแล้วคือว่าลุง
มันคือเอาเลยค่ะน่ะ
ว่า
ฮะ
มันคือเอา
จะไปเบิ่งต่ออยู่นะต่อนะ
ฮะ
จะไปหาต่ออยู่นี่
นี่เด้ตอนมันเบิ่งน้ำข่อยก็ได้ตัวนี้มันตอมข่อยอยู่
ต่อต่อมันไปทางไหนฮะ
เอาประเด็นเห็นทางห้างมิมหรอบ่
อืม
นั่นได้ห้างมิมอยู่หั่น
บ่เห็นหยังหยังมันตอด
เอาไปเบิ่งที่ไหนนี่
ฮะ
นี่ห้างมิม
น้าแต่สิเอาโซ่อยู่
เอาแต่เสียโซ่
เพิ่นเด้ เพิ่นร่ำเพิ่นเรียนวิชามากับน้าเสริมน่ะ
อ๋อน่ะเสริมมันคืออยู่หันอยู่
ฮะ
ถ้าถ้านาแต่ถ้านาแต่เอาเลย
อยู่เทียงหัน
ฮะ
เบิ่งด้านของหน้ามองนั่นแบบ
น่ะเสริม
น้าเสริม
ชิดน้องเท่าเหรอ
ศิษย์น้อง
เอออยู่หันน่ะ
ศิษย์น้องบอกว่าให้ถ่ายคลิปไว้เด้อศิษย์น้องบอกว่าจั่งใดเจ้าฮู้บ่
อิหยัง
ศิษย์น้องบอกว่า อันเฮิงเฮิงจังลงคลิปหนึ่งเขาจังอยากเบิ่งมันว่า
อ๋อ
เบิ่งดูลองดูหลายเขาก็บ่อยากเบิ่งแหล้วมันว่าโอ
อ่าแรงมาแล้วแร้งมาแล้วแรงมาแล้ว
จะไหม ซิดน้องเขาคือคือจังซี่
แน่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  แน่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 
<laughs>
เขาสิเบื่อบ่
แน่
โดน
อืม
มันตัวนี้มันขี้ดื้อสุดเลยนี่
โดนยังออกเทื่อนึง
เออซิดน้องเขาว่าย่านเขาเบื่อ
ตัวนี้มันขี้ดื้อสุดเลยนี่ มันขี้ดื้อสุดเลยนี่มันขี้ดื้อสุดเลยนี่ วันนี้เมื่อยขี่รถมา
เบิดก็จะเบิด นั่นแหละ
มันไปถ่าย
โอ้ย นี่
มันไปถ่ายคลิปสัง
ห่อนเนาะห่อนเหนียว
ไปถ่ายคลิปสัง
เนี่ยหน้าเนี่ยตา
นี่เขามีเปิดเพลงนั้นไปไหม
อืม
นี่ป้า
ไม่สมควรได้เปิดบ้านอะ
ไปถ่ายไปถ่ายคลิป
ป้าแตน
ฮะ
ไปถ่าย
เอ่อเมื่อเช้านี้ไหนบอกว่าลุงจะมาตัดหญ้า
จัก
ค่อยไป
เขาว่าเฮ็ดเฮือนเบาหอมแนวสั่นไม่ว่ะ
ค่อยไป อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว พอค่อยหยอดน้ำกรดเสร็จอีกที อะไรนะ ลุงขึ้นหัวข้อว่าอะไรนะ
บ้านเบาหอมบ้านแต่เมื่อยเมื่อยค่ะว่ะ
เออ ไปขอละว่าฟ้าวหยอดน้ำกรดเท้าเท้า
อืม
เออย่านลุงตัดหญ้าอันสาบเสือเบิดนี่จากคนสิบ่ได้คลิป
มันก็ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวปวดเนื้อปวดตัวก็ให้พัก
อัน
ให้พักแบบนี้อ่ะ
ขอ
พอมาต่อยแล้วมาแล้ววะ ลงไปให้เฮือนบาหอม ไปท่าน
ขอละว่า
แม่ว่าตัดหญ้าไปอ่ะเวลาไป ให้เฮือนบาหอมห่วย กูตัดเองซะบ่หญ้านี่ว่ะ
เลย
มันยากแค่ผ่าหัวนี่ว่ะ
เออเอาไปตัดแม่เอ้ยเอาไปตัดแม่ จะมาเขาได้คลิปคักปะทู
เออ เนาะ
หาย มันห่อนตอนนี้เนาะ
ไปจ้าง
ตอนคำๆจักหน่อย
ไปจ้างเขามาตัดหญ้ากันแท้
พี่จ้างก็บ่ให้จ้าง ให้มันตัดเองก็ยังเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอยู่บ้าบ้า
เอาเฮ้ยอันมันจังเย็นแน่จักหน่อยเอ
อืม้
ย เย็นเย็นแน่น่ะเนาะบ่ต้องจมให้ผัวหรอกเฮ้ย
ปวดโพแล้วอ่ะ อืม
ผัวน่ะมันก็ คือกันนั่นล่ะอันนั้นชิดน้องก็คือกันนั่นล่ะชิดน้องบอกว่า อันชิดพี่นี่บอกว่าให้ลงหลายๆคลิปแน่ชิดน้องอีหยังก็ถ่ายคลิปลงแน่ชิดน้องตอบว่าอัน ว้ายลงหลายคลิปเขาก็เบื่อเท่านั้นตัวชิดน้อง
อาทิตย์ละคลิป
ชิดน้องบอกว่าโดนๆจังลงเทื่อนึงเขาจังบ่เบื่อโอ้ยชิดพี่เดี๋ยวบ่มีแนวเว้า
มันถ่ายในขี้เก่าก็แม่นแล้วเขาก็เบื่อ้
โอ ย
มื้อนี้ถ่ายต้นกระบกมื้อนี้มาถ่ายป่ามื้อนี้ไปถ่ายต้นพญามือม่าน
ค่ะสำหรับ
มื้อนี้ไปถ่าย ถ่าย
สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เออ บ่มันถ่ายหลายโพดบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยค่ะ
คนเจ้าของเว้าไว้เนี่ยบ่เฮ็ดจ้า
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กัน